คือ essence ตัวนี้มันจะทำได้สูงสุดที่ 20 ใช่ไหม มันจะ max คุณภาพได้สูงสุดคือที่ 20 ใช่ไหม แล้วถ้าเราทำคุณภาพได้ถึง 10 ใช่ไหม ถ้าเราใช้ essence ตัวนี้สีแดง มันมีโอกาสที่จะลบ 5 ก็คือตัวเนี้ยจาก 19 จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 14 ใช่ไหม หรือมีโอกาสบวกสูงสุด 10 ก็จาก 19 เป็น 29 แต่มันก็มีโอกาสบวก2บวก3เอ้ยบวก2บวก3เหมือนกันนะ ใช่ไหม ผมกดไป 200 เมตรยังไม่ได้ 20 เลยครับ ของผมกดไปประมาณ 160 มั้งชิ้นหนึ่งอะได้ 20 แสดงว่าได้ 19 ผมว่าดีแล้ว แต่อีเนี่ยลองไหม วันก่อนผมลบ 3 ถ้าโชคดี 29 นี่คือแม่งรวยเลยนะ คือขายแค่อันเนี้ย 29% แม่งก็รวยอะ เพราะว่า option มันอีกหนึ่งมันจะตันไง option ธนูมัน 136 ตันใช่ไหมของผม 135 ขายไม่ได้ผมซื้อมาผมลืมไป สุดท้ายก็ต้องทำอ่ะ โอเคเดี๋ยว จัดไป สวัสดีครับมา คือผมไม่อยากให้คนดูเห็นด้วยว่ะ หารูปอะไรมาบังดีวะ ไม่อยากให้คนดูเห็นด้วยอ่ะ เอารูปอะไรมาบังดีอ่ะ ต้องหารูปมาบังวะ หารูปมาบังดีๆ <laughs> กลัวคนดูเห็นด้วยอ่ะ ผมไม่มีรูปเลยว่ะ อ๋อ มีอยู่ เอา tier list เอ้ย อันนี้ก็เห็นอยู่ดีนี่หว่า เอายังไงดีอะ ประมาณนี้แล้วกัน ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวมาลอง <laughs> เดี๋ยวมาลองดู โอเค เดี๋ยวผมจะกดเลยนะ เดี๋ยวผมจะปิดตาด้วย เจ๊งก็เจ๊งอ่ะ เจ๊งก็หาใหม่อ่ะ เจ๊งก็หาใหม่ โอเค อ่ะ เจ๊งก็ <laughs> ตูม โอเค หนึ่ง สอง เอ้า ทำไมไม่ดังวะ โอ้ ต้องกดตกลงอีกทีนึง <laughs> หนึ่ง สอง เดี๋ยวดูจอเดียวกันกับคนดูก่อน ได้เท่าไหร่วะ เดี๋ยวผมลากออกนะ เดี๋ยวลากออก เท่าไหร่วะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย 25 25 ก็มา เอาอยู่ <laughs> เอาอยู่ โอ้โห โอ้โห เอาอยู่ ได้อยู่ ทำ <laughs> เรามีโอกาสโชคดีได้ 29 ใช่ไหม แต่ว่า 25 ผมว่าคุ้มแล้ว มันไม่ลด 5 ก็พอแล้ว เอาจริง เอาอยู่ จากใจคนทำติดลบตลอด อุ้ย25นี่คือแบบอย่างที่บอกนะ damage กลายจากตอนแรก damage ปกติ 135 กลายเป็น 180 นะ 184 นะ แรงมาก 25% เพราะว่าปัจจุบันตันสุดมันได้แค่ 30 ใช่ไหมก็คือ Quality ได้จากตัวนี้ 20 ใช่ไหมสูงสุด แล้วก็มีโอกาสเพิ่มจากตัวนี้อีก 10 แต้ม แต่ว่าของเกาหลีผมเห็นสูงสุด 36 นะ ไม่รู้ว่าเขาทำยังไง เออ ดูดวงคนดูใช่ครับโคตรโชคดีอ่ะ เฮ้ย ผมว่าทำคุณภาพอันนี้ได้ 25 ก็โอเคแล้วนะ เออ เดี๋ยวเรามา craft ตัวนี้ต่อ เดี๋ยวมา craft ตัวนี้ต่อว่า เอ๊ะ มันจะได้ option ที่เราต้องการไหม เพราะว่าผมเผื่อของไว้เยอะอยู่นะ เนี่ย อันนี้500ชิ้นน่ะ อันนี้ประมาณ600อันนี้1,000อันนี้30แล้วก็อันนี้เยอะเลย เนี่ย เดี๋ยวมา craft ของ เออ เดี๋ยว craft ของ เดี๋ยว craft ของต่อมา